สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณครูก็ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณ Krusirirat พรหมณี วันนี้เรามาเรียนบทที่ 4 กันค่ะ พับไดโนเสาร์ให้คุณป้าแล้วพับเสื้อผ้าใส่กระเป๋าค่ะ วันนี้เราจะใช้เว็บเบราว์เซอร์ในการท่องโลกเว็บไซต์นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเรียนกันเลยค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้หรือตัวชี้วัด สาระที่ 4 เทคโนโลยี มาตรฐานที่ 2 เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างมีขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร ในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่ากัน และมีจริยธรรม ตัวชี้วัดที่ 1 แสดงอัลกอริทึมในการทำงาน หรือแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ 2. ประมวลผลข้อมูลอย่างง่าย 3. ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย วันนี้เรามาทบทวนความหมายของอินเทอร์เน็ตกันนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรคะ อินเทอร์เน็ตก็คือ เครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกันทั่วโลกนั่นเองค่ะ อินเทอร์เน็ตมีความรู้อยู่มากมายนะคะ สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ค่ะนักเรียนคะ เรามาทบทวนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวสักครู่เนี่ยคุณครูก็จะพาพวกเราท่องอินเทอร์เน็ตนะคะ ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็นเว็บไซต์สารานุกรมนะคะ สารานุกรมส่วนใหญ่ก็จะลงท้ายด้วย .org นะคะเว็บไซต์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์เพื่อการเรียนรู้ด้านการเขียนโปรแกรมค่ะ coding นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเว็บไซต์ต่างๆกันนะคะ ที่อยู่เว็บไซต์หรือที่เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่า URL นั่นเองนะคะ URL อาจเรียกว่า Web Address นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เช่น Google Chrome นะคะ Microsoft Edge นะคะ Mozilla Firefox นะคะ หรือ Safari ก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นตัวอย่างของเว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้ในการค้นหานะคะ นักเรียนคะ อันนี้คือส่วนประกอบของเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ เว็บเบราว์เซอร์บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตก็จะมีปุ่มเหล่านี้เหมือนกันนะคะ แต่ตำแหน่งของปุ่มของหน้าจออาจจะแตกต่างกันบ้างค่ะ อย่างเช่นปุ่มย้อนกลับนะคะ หรือปุ่ม back ค่ะ อันนี้ปุ่ม refresh นะคะ แถบที่อยู่หรือที่เรียกว่า address bar ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าพื้นที่แสดงเนื้อหาค่ะนะคะ วันนี้คุณครูจะใช้เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะคะ ในการค้นหาเว็บไซต์ต่างๆ ค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะท่องอินเทอร์เน็ตหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนเรามาดูใบกิจกรรมที่ 4.1 นะคะ ในแบบฝึกทักษะรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ดูที่หน้าที่ 32 ประกอบนะคะ ใครมีหนังสือให้เปิดไปที่หน้า 32 แต่ถ้าใครไม่มีเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำร่วมกันนะคะ ช่วยกันตอบค่ะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมเราเริ่มกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกในวงกลม หน้าคำตอบที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้มากกว่า 1 คำตอบค่ะ ข้อ 1 ข้อใดคือที่อยู่เว็บไซต์หรือ URL นักเรียนว่าข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อแรกนะคะ http://www.youtube.com นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เราสามารถใช้เว็บเบราว์เซอร์บนอุปกรณ์ใดบ้างคะ นักเรียนช่วยกันตอบค่ะ ลองสิคะ ลองคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก บนอะไรได้บ้างคะ โน้ตบุ๊กค่ะ แท็บเล็ตได้ไหมคะ ได้ค่ะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะได้ไหมคะ ได้นะคะ สมาร์ทโฟนได้ไหมคะ ได้ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ข้อใดเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมในการใช้อินเทอร์เน็ต นักเรียนลองช่วยกันคิดนะคะ ข้อไหนเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมคะ แจ้งผู้ปกครองเมื่อพบภาพหรือข้อมูลที่ทำให้ไม่สบายใจ อันนี้เหมาะสมไหมคะ ติ๊กต็อกช่วยกันคิดค่ะ เหมาะสมค่ะ พูดคุยกับบุคคลที่ไม่รู้จักผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วนัดพบกัน แบบนี้เหมาะสมไหมคะ บุคคลที่เราไม่เคยรู้จักเลย แต่นัดพบกันผ่านอินเทอร์เน็ตแบบนี้ใช้ได้ไหม ไม่นะคะต่อไปค้นหาคลิปวิดีโอสอนทำขนมบนอินเทอร์เน็ตแบบนี้ ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ตอนที่ 2 ค่ะ จากหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ต่อไปนี้ให้เติมหมายเลขลงในช่องว่างให้สอดคล้องกับความต้องการค่ะ เรามาดูกันนะคะ หมายเลข 1 2 3 และก็ 4 ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ต้องการอ่านเนื้อหาในเว็บไซต์ อ่านที่หมายเลขอะไรคะ หมายเลข 4 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ต้องการพิมพ์ URL ของเว็บไซต์ พิมพ์ที่หมายเลขอะไรคะ หมายเลข 3 นั่นเองค่ะ ถ้าต้องการย้อนกลับไปหน้าเว็บไซต์ก่อนหน้านี้ คลิกที่ปุ่มหมายเลขอะไรคะ หมายเลข 1 ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ต้องการโหลดหน้าเว็บไซต์นี้ใหม่อีกครั้ง คลิกที่ปุ่มหมายเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะ หมายเลข 2 นั่นเองค่ะ ไปกิจกรรมที่ 4.2 ท่องโลกเว็บไซต์ค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเข้าเว็บไซต์ที่กำหนด แล้วหาข้อมูลเพื่อตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมเราเริ่มเลยค่ะ เว็บไซต์ที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเราใช้เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะคะ ในการค้นหาค่ะ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของอะไรคะ เรายังไม่ทราบนะคะ เวลาเปิดปิดวันอาทิตย์ กี่โมงคะ เราก็ยังไม่ทราบนะคะ ค่าเข้าชมกี่บาทคะ ก็ยังไม่ทราบค่ะ เรามาเข้าเว็บไซต์นี้กันนะคะ นักเรียนคะ เรามาพิมพ์เว็บไซต์ที่ 1 กันนะคะ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า http://www.cdm- bangkok.com นะคะ ใน address bar ค่ะ หรือแถบที่อยู่นั่นเองค่ะ หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ หน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นอะไรคะ เด็กๆลองสังเกตดูค่ะเว็บไซต์นี้ ติ๊กต็อกติ๊กต็อกเป็นพิพิธภัณฑ์เด็ก กรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่าจตุจักรนะคะ มีการเปิด เข้าชมนะคะ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ หยุดวันจันทร์นะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์เว็บไซต์ที่ 1 นะคะ ไปแล้วนะคะ มีคำถามว่าข้อที่ 1 เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของอะไรคะ เมื่อกี้คุณครูอ่านให้ฟังแล้วนะ เด็กๆลองดูสิคะ เป็นเว็บไซต์ของ พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 นั่นเองค่ะ แล้วเวลาเปิดปิดในวันอาทิตย์กี่โมงคะ ใช่ค่ะ 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานั่นเองค่ะ แล้ว ค่าเข้าชมล่ะคะ กี่บาทคะ เด็กๆทราบไหมคะ ค่ะ ค่าเข้าชม ฟรี เว็บไซต์ที่ 2 ค่ะ ที่เราจะค้นหากันในวันนี้นะคะ พิมพ์เลยค่ะ https://www.scimath.org นะคะ มีคำถามที่ 1 นะคะ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของอะไร คำถามที่ 2 ก็คือบทความที่นักเรียนสนใจเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปท่อง เว็บไซต์นี้กันค่ะ มาแล้วค่ะ เว็บไซต์อะไรคะ เป็นเว็บไซต์คลังความรู้ SciMath ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ มีคำถาม อยู่ว่าไปดูกันค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นเว็บไซต์คลังความรู้ของ SciMath สสวท นะคะ ซึ่งก็จะมีเมนูบาร์ให้เราเลือก คลิกเข้าไปเลือกได้นะคะ ก็เป็นมีวิดีทัศน์นะคะ คลังภาพ บทความ โครงงาน บทเรียน แผนการสอน อีบุ๊ก มีหมดเลยนะคะ เด็กๆลอง เข้าไปดูนะคะ ตอนนี้คุณครู เข้าไปแล้วค่ะ เรามาทำพร้อมกันดูสังเกตพร้อมกันนะคะ ค่ะ จากที่เราค้นหาแล้วนะคะ เด็กๆคงตอบคำถามได้ใช่ไหมคะ เขาถามว่าข้อที่ 1 เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของอะไรคะ เป็นเว็บของเก่งมากค่ะ ของสสวทนั่นเองนะคะ แล้วคำถามที่ 2 บทความที่นักเรียนสนใจเรื่องอะไรคะ ส่วนคุณครูนะคะ คุณครูชอบ บทความนะคะ 4 สารต้องห้ามในเครื่องสำอางค่ะนะคะ คุณครูชอบดูนะคะ เพราะคุณครูชอบเป็นผู้หญิงชอบแต่งชอบความสวยความงามนะคะ คุณครูก็จะศึกษาเรื่องนี้เป็นพิเศษค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ 3 แล้วนะคะ เรามาพิมพ์กันเลยค่ะ www.chulalongkorn.ac.th นะคะคำถามนี้ว่า เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของใคร แล้วที่อยู่ของสถานที่แห่งนี้ อยู่ที่ไหนนะคะ เรามาเริ่มพิมพ์กันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์เว็บไซต์นี้ไปนะคะ ก็จะขึ้นเว็บเพจค่ะ เป็นภูมิพลบรมราชาธิราชรำลึกนะคะ 13 ตุลา 2564 ค่ะ เว็บไซต์ที่ 3 ค่ะ มีคำถามว่าเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของอะไรคะ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเว็บไซต์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ ที่อยู่ของสถานที่แห่งนี้ล่ะคะ อยู่ที่ไหนคะ เด็กๆก็คงจะทราบนะคะ อยู่ที่ไหนเอ่ย กรุงเทพมหานครค่ะ เว็บไซต์ที่ 4 แล้วนะคะ เด็กๆคะ ให้เด็กๆพิมพ์ข้อความนี้ตรงที่ address bar หรือแถบที่อยู่นะคะ พิมพ์ข้อความนี้ลงไปค่ะหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะในเว็บไซต์นี้ ถามว่าเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไร ชื่อเมืองหลวงของประเทศนี้ ชื่ออะไร เด็กๆจำนะคะ พื้นที่ประเทศโดยรวมมีเนื้อที่เท่าไหร่นะคะ เราพิมพ์ไปแล้วในแถบที่อยู่หรือ address bar นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะคำถามมีอยู่ว่า เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไร เด็กๆลองไปดูสิคะ เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นเว็บไซต์วิกิพีเดีย สารานุกรมเสรี ประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ ชื่อเมืองหลวงของประเทศนี้ ชื่ออะไรคะ ฮานอย พื้นที่ทั้งหมดโดยรวมเท่าไหร่ เด็กๆทราบไหมคะ พื้นที่โดยรวม 331,699 ตารางกิโลเมตรค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เมืองหลวงก็คือฮานอยนั่นเองค่ะ แล้วก็เมืองที่ใหญ่ที่สุดก็คือนครโฮจิมินห์นะคะ มาดูกัน ว่าประชากรมีทั้งหมดเท่าไหร่คะสำนวนประชากร โอ้ 96 ล้านคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะ เด็กๆได้ทราบคำสำคัญต่างๆ ได้เรียนแล้วนะคะว่าเว็บไซต์คืออะไร อินเทอร์เน็ตคืออะไร การจัดกลุ่มเว็บเบราว์เซอร์มีที่เราใช้มีกี่เว็บ แล้ว URL คืออะไรนะคะ เด็กๆได้เรียนแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรจะใช้ให้ถูกนะคะเรามาทบทวนกันนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ อินเทอร์เน็ตคืออะไรคะ อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมกับคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกันทั่วโลก ในอินเทอร์เน็ตมีความรู้อยู่มากมาย สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ความรู้ในอินเทอร์เน็ตจะอยู่บนเว็บไซต์นะคะต่างๆค่ะ ที่อยู่เว็บไซต์หรือเด็กๆเรียกว่าอะไรนะคะ URL นะคะ URL ก็คือที่อยู่เว็บไซต์นั่นเองค่ะเว็บเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์ก็เป็นโปรแกรมสำหรับเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์ใน Google Chrome Microsoft Edge แล้วก็ Mozilla Firefox นะคะ หรือ Safari ค่ะ เว็บเบราว์เซอร์ที่มีอยู่บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตจะต้องมีองค์ประกอบคล้ายกันนะคะ แต่ตำแหน่งของปุ่มบนหน้าจออาจจะต่างกันค่ะ สิ่งที่เราพบ อาจบนอินเทอร์เน็ตที่ไม่สบายใจ อย่างเช่นภาพรุนแรง ภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ การติดต่อผู้คนที่ไม่รู้จัก เด็กๆก็ควรจะระมัดระวังนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ก็ควรจะแจ้งผู้ใหญ่ทราบทันทีค่ะ การประมวลผลอย่างง่าย เช่นการจัดกลุ่มสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เขียนโดยชื่อสถานที่ท่องเที่ยวในกระดาษโน้ตแล้วคัดแยกตามประเภทของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนในวันนี้ให้เด็กๆทบทวนแล้วก็นำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะคะ ท้ายสุดแล้วนะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ